สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่องหวยเด็ดไร้สาระอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าโอ้สามสิบเนาะ เขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้เล่ามันดึก นี่วันที่สามสิบกันยาพรุ่งนี้วันหวยออกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟัง ก่อนจะไปฟังความฝันขออนุญาต บ่นนิดนึง นิดเดียวนะคะ เอ่อ จะพูดถึง YouTube ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ชื่อตาตา ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่มาเลี้ยงควายในช่อง YouTube ของปางนะ ปางแนะนำว่าให้คุณกลับไปเลี้ยงควายที่บ้านนะคะ อย่ามาเลี้ยงในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าควายเนี่ยต้องไปอยู่ตามป่าไปกินหญ้าเนาะ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่คอมเมนต์แบบนี้นะ ปางอุตส่าห์ปล่อยผ่าน ปางยังไม่บล็อกนะคะ ปางให้คุณเห็นคลิปปางก่อนเนาะ ชอบมาคอมเมนต์ว่าควายขวัญอีกแล้ว คราวก่อนก็อย่างนี้แหละควายขวัญอีกแล้ว คำว่าควายเนี่ยคุณมันไม่สมควรที่จะมาเอามาคอมเมนต์ เข้าใจป่ะ มันเหมือนเป็นคำด่าด้วยซ้ำอ่ะ ปังไม่ได้ขวัญเอง ปังบอกแล้วว่าคือคนอื่นฝัน ปังก็เอาแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟัง ปังก็ปี๊ดแตกนะเมื่อวานนะ เห็นแบบมันขึ้นเด้งเข้ามาในอีเมล เออ คอมเมนต์ได้ยังไง ควายขยันฝัน หรือว่าคุณขาดยาคะ ปังแนะนำว่าให้คุณไปกินยาก่อน ถ้าใครเป็นญาติก็เอาไปล่ามโซ่ไว้นะคะ มือไม่พายอย่าเอาตีนลาน้ำเนาะ กลับไปรับประทานยาก่อนนะคะ แล้วก็กลับไปเลี้ยงควายของคุณเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ผ่านไปเลย คุณไม่ต้องมาดูช่อง YouTube ของปางก็ได้นะคะ ไม่ต้องเพิ่มยอดวิวให้ปางค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม แต่ขอร้องว่าอย่าคอมเมนต์แบบคำว่าควายมันเป็นคำด่าค่ะ วันก่อนมีคนโพสต์แบบ มั่วมั่งอะไรงั้นปางยังไม่ถือสาเลยนะ คือปางไม่ได้ถือสาเขาไม่ได้ด่าเขาก็คือแบบปางก็รู้ว่าคลิปปางเนี่ยมันมั่วนะ แต่เนี่ยมาด่าควายฝันอีกแล้ว มันไม่ได้ครั้งแรกไง ถ้าครั้งแรกปางปางปล่อยผ่านไปแล้ว นี่พอมาคอมเมนต์อีกปางรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสบาย ต้องไปอยู่หลังคาแดงนะคะ แบบนี้ปางแนะนำนะคะ ใครเป็นญาติก็ช่วยไปล่ามโซ่ให้ปางด้วย ก็ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ทุกคนบอกว่าให้ปางปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน อ่า ลองคุณมาคอมเมนต์ แล้วให้คนแบบพวกเนี้ย ไปคอมเมนต์ตอบคุณว่าควายหรืออะไรพวกนี้ถามว่าคุณจะตอบกลับเขาไหมหรือคุณแบบคุณจะนิ่งๆเฉยๆ ไม่ได้ว่าปังแบบว่าเอออะไรก็คิดเล็กคิดน้อยหรือว่าอะไรนะ บางทีมันก็ปี๊ดแตกอ่ะทุกคน พอปังเห็นปังแบบโหยปังคิดคำด่าไว้เลยนะแต่ว่าปังพูดลงในนี้ไม่ได้ไง ปังก็เหน็บเขาแค่นี้แหละให้เขากลับไปกินยาแล้วไปเลี้ยงควายของเขาเหมือนเดิม เริ่มจากฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเก้าฝันเมื่อวาน ฝันเห็นงูเนี่ยเลื้อยขึ้นรถพ่อบอกเพื่อนว่าจำไว้นะทะเบียนสามหกศูนย์คืนนี้ออกแน่นอนเพื่อนก็แซวว่า เจอผีเจอคนรู้จัก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเก้าฝันว่ายายที่เสียบ่น เราทนเสียงบ่นไม่ไหวยายก็ขึ้นรถเครื่องเราเราหันหลังไปหายายยายใช้มีดเนี่ยฟันหัวยายขาดกระเด็น เลือดยายโดนหน้าเราเรากลัวมากอายุยายนะคะเจ็ดสิบ เขาบอกว่ารถเครื่องเนี่ยมีสองคันเขาไม่แน่ไม่แน่ใจว่าคันไหนนะคะระหว่างสามเก้าศูนย์หนึ่งกับ ห้าศูนย์สองเก้า แต่ว่าผู้หญิงฝัน เขาบอกว่าหลานสาวท้องสองเดือนฝันว่าคลอดลูกในมือเด็กมีเลขหนึ่งเจ็ดสองกับหนึ่งเจ็ดหก คลิปนี้ใครอย่าว่าปังเลยเนาะปังก็ขอระบายนิดนึงบางทีปังอาจจะพูดแรงไปนิดนึง แต่ปังก็ถือว่าปังตอบกับเขาไม่ได้แรงมากเท่าไหร่กับคำว่าควายที่เขาให้มานะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าคุยกับคนที่เสียไปแล้วเลยขอเลขเขา เขาให้ซื้อข้างบนเนี่ยสี่เก้าเขาบอกว่าให้หนักหนักหนักข้างล่างเจ็ดเก้า ก็เลยบอกผีว่าถ้าถูกจะทำบุญไปให้ ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่าขับรถย้อนสอน แล้วจะถอยกลับ ให้ถูกทางแต่รถดันพุ่งไปเกิดอุบัติเหตุ รถพังเลือดออกอ้วกพุ่ง อายุคนฝันสามสิบเก้าทะเบียนรถ สองหนึ่งสามเก้า ต่อมาผู้ชายฝันเมื่อวานฝันว่า ขายที่ให้คนแก่สามสิบห้าบาท คนแก่เอาเงินน่ะใส่มือให้ ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าเดินกลับบ้านเห็นเลขที่กำแพงตัวสีแดงเลขสี่ห้า ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่ามีคนตะโกนบอกว่าหวยออกแล้ว เราถามว่าออกอะไรเขาบอกว่าข้างล่างน่ะหนึ่งสาม ข้างบนหกสองห้าแล้วตะโกนอีกว่า หนึ่งหกสองห้า ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่าหวยออกหนึ่งสี่ถูกเบอร์ทองเขาบอกว่าดีใจมาก ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบแปดฝันว่า ถอยรถไปชนรถคนอื่น ถอยหลายครั้งมากทะเบียนรถสองหกสองแปด ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าไปซื้อผักที่ตลาด สามร้อยสี่สิบบาท ต่อราคาว่าสามร้อยได้ไหม แม่ค้าไม่ให้นะคะ ต้องจ่ายเต็ม สามร้อยสี่สิบ ต่อมาผู้หญิงฝัน <coughs> ฝันว่าพี่น้องที่เสีย สามคนน่ะมาขอปลูกบ้านอยู่ด้วย บ้านเลขที่คนฝันนะคะ เจ็ดสิบหกทับเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบมากินข้าวด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่บ้านหรือที่ไหนเขาบอกว่ามียายเขาอยู่ด้วยนะคะ บ้านเลขที่เก้าสิบสอง ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่าเอาลอตเตอรี่มีมีผู้หญิงเอาลอตเตอรี่มาขายให้เลขเก้าเก้า แต่เราอะไม่เอาเขาบอกว่าซื้อใต้ดินหนึ่งศูนย์นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเก้าฝันว่ายกหีบศพใครไม่รู้ช่วยกันสองคนหนักมากมีเสียงจุดพลุตอนเขาจะเผาแล้วไปหาลอตเตอรี่หกสามไม่มีได้เก้าสามมาแทนสองใบ เขาบอกว่าให้ช่วยอุทิศบุญให้ใครก็ไม่รู้เขายื่นกระดาษมามีชื่อเห็นแค่โอ ฝันเนี้ยดีนะ เขาได้เก้าสามมาแล้วบอกว่า ถ้าถูกประมาณว่าถ้าถูกให้อุทิศ อุทิศบุญกุศลให้คน มันมีแค่สระโอก็น่าจะคือชื่อโอมั้ง เลขแม่น้ำหนึ่งนะคะสามเก้าเก้าสาม อันนี้ หวยลาวงวดที่แล้วไม่เข้านะคะหลุด พอดีมี เพื่อนๆ ในช่อง YouTube คอมเมนต์เข้ามาว่าขอหวยลาว วันนี้วัน วันพฤหัสไหม ออกวันนี้เนาะถ้าใครทันก็ ซื้อด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าอัดเยอะเนาะตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดปังไม่ได้คิดแบบ เข้าทุกงวดนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวเลขงวดนี้ที่ปังชอบ คือสูตรนู้นอะ ไอสูตรที่งวดที่แล้วเข้าไอสามเก้าเก้าสามแล้วงวดก่อนห้าเจ็ด งวดนี้อ่ะมันมันได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แต่ว่ามันได้ศูนย์หนึ่งแต่ว่า เออได้หนึ่งศูนย์แต่ศูนย์ชอบไปอยู่หลักสิบปังก็เลยเอาศูนย์ไปไว้หลักสิบนะคะ ที่ปังวางให้หลายวันก่อนก็จะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งกับเจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วก็เมื่อวานมีตัวเลขความฝันที่ปังชอบเพิ่มขึ้นมาเป็นศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์สามแหละ แต่ว่าปังเอาศูนย์ไว้หลักสิบ ก็เลยศูนย์สามก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม อันนี้เป็นตัวเลขที่ปังชอบนะคะ แล้วก็ซื้อเอาไว้แล้ว ส่วนข้างล่าง สองเก้าเนี่ยปังฝันงวดก่อนนู้นปังยังตามอยู่ แล้วปังก็เห็นมีคนฝันสองเก้าด้วย แล้วก็ สามเก้าฝันเมื่อกี้นี้ แล้วก็สองสี่ที่นกบอก อันนี้ปังก็ซื้อติดไว้ จริงๆมันก็มีตัวเลขที่ปังซื้อกันทุนเอาไว้ก็คือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าอีกเลขหนึ่ง ส่วนสามตัวบนมี มีหนึ่งแปดเก้ากับเก้า เก้าสองสี่ อีกสองตัวแค่นั้น ยังไม่ได้มีตัวอื่นเพิ่มเติมนะคะ ซื้อแค่นี้ อันนี้ใครชอบ หรือตรง ตรงกับท่านไหนก็ลองซื้อติดๆไว้ดูนะคะ บางทีปังบอกอ่ะ ถ้าทุกคนไม่ได้ชอบเลขเดียวกับปังก็ไม่มีใครซื้อหรอก เขาก็ซื้อเลขที่ตัวเองชอบกันทุกคนนะ อันนี้เป็นเลขที่ปังชอบ ปังยังไม่ได้จุดธูป แล้วก็ยังไม่ได้ไปขอเลข ยังไม่มีเวลาอะไรเลย เพราะว่ากระดาษหมด เดี๋ยวปังต้องวิ่งไปซื้อกระดาษก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าคุณตาตาเจอปังอีก เพราะว่าเขาไม่ได้ดูคลิปปังทุกคลิปหรอก ก็ปังจะพูดจนฝ่าเขาเนี่ยจะเห็นว่าปังเนี่ยว่าเขานะ จริงมันเกลียดมากเลยคำว่าควายเนี่ย ทุกคนอย่าว่าปังนะ บางทีมันก็เหลืออดเหมือนกันอะเราพยายามผ่านแล้ว เดี๋ยวปังก็บล็อกเขา ถ้าเขาคอมเมนต์มาอีกครั้งหนึ่งปังก็บล็อกแค่นั้นเอง คนอื่นปังก็เห็นว่าใครใครคอมเมนต์อะไรอะปังเห็น เพราะว่าปังชอบปฏิสัมพันธ์กับ เอฟ ซี เนาะ คือเราต้องไปกดไลค์ไปตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าลงลงลงคลิป แล้วก็ไม่เคยไปตอบอะไรเลย คนก็บอกลงอย่างเดียวแหละ เอายอดวิวแบบไม่ตอบไม่อะไรเงี้ย อืม ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังมีอีก อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวลงให้ พอดีแหละ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อกระดาษ เพราะว่าวันนี้มีฝันเยอะมากเลย ยังไม่ได้จดเลยนะคะ บางทีอาจจะมืดนิดนึงนะ อาจจะดูมืดๆดึกๆหน่อยนึง พรุ่งนี้ลุ้นกันหวยออกอะไร ไม่มีเวลาไปขอหวยเลยเนี่ย พอเย็นก็ต้องไปตลาด กลับมาก็ต้องทำกับข้าว โอ้ย งานเยอะทุกวันเลย ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ